สวัสดีครับกลับมาเจอกันแล้วนะครับ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอแจ้งค้อนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ได้โทรมาสั่งนะครับ เครื่อง คาวาม่า155นะครับนิวพัทนะครับ เป็นรุ่นติดไดสตาร์ทนะครับ ตอนนี้ จะทำการลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ต่อสาย พ่วงกับแบตเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวอะไรยังไม่ทันสตาร์ท สายไม่ได้แถมนะครับ สายกับแบตไม่ได้แถมนะครับ ตอนนี้เอามาลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ สินค้ามี รับประกัน2 ปีนะครับ นี่มีมอกรับรองด้วยนะครับมอกก็จะ น่าจะอยู่นี่ครับมอก ครับ รับประกัน2 ปี ถ้าเครื่องมีปัญหา โทรแจ้งบริษัทได้เลยครับ บริษัทจะเข้าไป ดูเครื่องให้เรานะครับ ครับ เบอร์โทร service นะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหา
ของไทยแลนด์
บริษัทคาวาม่าก็จะ เข้าไปดูเครื่องให้เรานะครับ อันนี้เป็นสินค้าของประเทศไทยนะครับไทยแลนด์นะครับ ครับ อันนี้เติมน้ำมันเครื่องอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับทั้งเติมน้ำเติมอะไรเราเครื่องให้ลูกค้าแล้วนะครับ ไฟหน้านะครับ เด้งนะเด้งนะ เพราะอะไร ครับ ต่อไปก็จะแพ็คเครื่องนะครับ ลงกล่องนะครับ เครื่องก็จะแถมมูเล่นะครับ หน้าสีด้วยนะครับ เตรียมจะส่ง จังหวัดชัยภูมินะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ส่ง ทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทาง ราคาเครื่องก็จะอยู่ที่39,000 บาทนะครับ รุ่นติดไดสตาร์ทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0869626161 นะครับ และอีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ 0811206955 นะครับ ขอบคุณครับ